สวัสดีครับกับผมณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิมครับ ครับวันนี้ผมก็จะได้นำมีดของหลวงพ่อเดิมมารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับมีดเล่มนี้ครับก็เป็นมีดด้ามไม้ ฝักไม้ นะครับ ขนาดความยาวก็ จากด้ามถึงปลายก็ 16 นิ้วนะครับ เฉพาะ ใบมีดก็ 9 นิ้วนะครับ เป็นมีดยุคโบราณนะครับเขาเรียกว่ามีดขวานช้าง ครับลักษณะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเนาะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดู ความเก่าของฝักกันครับ นี่ครับสภาพของฝัก นะครับความเก่าของมีดนะครับ ลายไม้เก่าๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับแตกลายไม้แตกลายมุ้งนะครับ ความเก่าของมีดนะครับ ความเก่าของท่านมีอายุนะครับ เป็นมีดยุคต้นนะครับ เป็นมีดยุคต้นฝีมือช่างโบราณฝีมือช่างโบราณนะครับที่มาใบโพ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับเดี๋ยวภาพลักษณ์ข้างนอกก่อนนะครับดูความเก่าให้ได้นะครับ นี่ครับด้ามไม้นะครับ เป็นมีดขวานช้างนะครับ ก็16 นิ้วนะครับเฉพาะปลายก็เฉพาะ ใบมีดก็ 9 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าใหญ่เลยล่ะพอสมควรเกือบจะเท่ามีดเหน็บธรรมดาของเรามีดเดินป่า เลยนะครับ ครับก็เช่นกันนะครับสำหรับ เขาเรียกมีดขวานช้างก็ใช้เวลาปราบช้างเนาะ ครับก็ทุกวันนี้ก็มาเหมาะกับการ ไปเข้าป่า พวกนายพรานเขาก็ไปเข้าป่าเนาะถึงว่าปกป้องพวกผีปีศาจพวกสิ่งชั่วร้ายไม่เห็นตัวนะครับ แล้วเวลาอยู่บ้านก็เอามา พวกบูชา ขึ้นหิ้งบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะครับแล้วก็ตัวเอง ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในเนาะ อันนี้เขาบอกนี่เวลา มีดนะครับ ก็ขอขมาครูบาอาจารย์แล้วเนาะกับการ จะชักมีดหลวงพ่อเดิมออกจากฝักในถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่เอาออกกันเนาะทางโบราณเขาบอกมาอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามีความจำเป็นหรือว่า อะไรเราก็จะชักออกมาได้ครับขอขมากันก่อนนะครับที่เขา คนโบราณเขาสร้างมีดเนาะเขามีภูมิปัญญาเขาสามารถสร้างแบบว่า สร้างแบบวิธีล็อกอะวิธีล็อกมีดเนี่ย ว่าก่อนจะถอดอย่างนี้ถอดไม่ออกนะแน่นแน่นแน่นเขาล็อกไว้ตรงนี้อย่างนี้ ปลดล็อกนี่แปะอย่างนี้แล้วก็จะดึงออก หักออกปื๊ดเลย โอ้ฝืดไปหน่อยเนาะ อันนี้ครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมทำกันจะมีดบาดมือ เนี่ยล็อกชึบตัวนะครับ นี่ครับภาพลักษณ์ทางในนะครับ ดูมีดดูด้านในนะครับ ผมจะไม่บรรยายเยอะนะครับ ให้ภาพมันบรรยายนะครับสำหรับท่านที่ดูเป็นเนาะ ท่านที่ มีความสามารถ เคยผ่านประสบการณ์มาเขาจะดูแป๊บเดียวก็ดูได้เลยว่าของแท้ของไม่แท้นะครับ สำหรับมือใหม่หัดเล่นหรือก็ฝึกฝนหรือว่ามา ศึกษาก็พยายามนะครับ พยายามดูเอา พยายามศึกษากันนะครับ ครับมีดยุคนี้นะครับมีดยุคนี้แล้วสำหรับเหมาะกับคนใหม่ที่มา เพื่อจะมาศรัทธาเลยครับเพื่อคนใหม่ที่ อยากจะเข้ามาอยู่ในวงการของมีดนะเขาจะมา เรียนรู้มาศึกษานะครับผมจะเล่นกับมีดยุคนี้นะครับ ครับมีดไม้ฝักไม้ยุคนี้นะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวง สร้างชื่อเสียงให้กับ หลวงพ่อเดิมเรานะครับสร้าง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นที่เลี้ยงลือที่พวกเราหลายๆคนก็ทราบดีนะครับเพราะว่ามีดดำไม้ฝักไม้นะครับขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ครับนี่ครับ ช่างโบราณครับนี่ เห็นไหมครับปลายมีดนี่รวยถูกใช้มาบ่อยนะครับใช้มาอย่าง โชคโชนและเกิดความชำรุดเห็นไหมปลายดีเลย บอกว่าน่าจะไปกับ เวลาเข้าป่าเนาะพวก พรานหรือคนโบราณคนที่เจ้าของอะเจ้าของก็มีดเลยคงจะผ่านมาหลายเจ้าของนะครับ ก็คงจะไปจิ้มดินแหละ จิ้มดินก็บอกกรีด ปืดปืดปืดเป็นวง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 นะเราทำพิธีกรีดกันนะครับเพื่อแล้วก็เข้าไปนอนในนั้นปลอดภัยนะจะได้จาก สิ่งชั่วร้ายจากพวกผีปีศาจงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรอย่างเงี้ยนะจากสัตว์ร้ายต่างๆเนาะ หลวงพ่อต้องคุมกันได้ เชื่อกันนี้แล้วก็กันได้งั้นแหละ นี่ครับมีหลวงพ่อเดิมครับบารมีสูงนะครับสำหรับผู้ใดนะครับสนใจมาก็ทักทายมานะครับ ผู้ใดอยากได้เป็นเจ้าของก็ ผู้นั้นก็ถือว่าเป็นผู้มีบารมี พอสมควรนะครับ นี่ครับ ใบโพเต็มใบนะครับนี่ใบโพเต็มใบนะมือช่างโบราณดูความเก่า งานเห็นไหม จะดูตรงไหนบอกมานะครับ เดี๋ยวผมจะกัดให้ เห็นไหม สวยงามครับทันยุคทันหลวงพ่อแน่นอนครับมีดขวานช้างครับมี ถามว่ามีดขวานช้างขวานช้างก็ต้องเอาไปปราบช้างแล้วครับแล้วก็ไม่แต่ช้างอย่างเดียวครับ พุทธคุณก็108แล้วครับ ดูความเก่านะ ดูขาขึ้น ความแตก นี่นะครับ ก็มีดเล่มนี้ครับคงจะผ่านมาหลายคนหลายเจ้าของเต็มทีแล้วนะครับผ่านการใช้งานมานะครับก็บอบช้ำมากเลยครับ ครับอายุ100 ปีก็ต้องมีการผ่านงานมามากนะครับบอบช้ำมากเลยครับ สนใจทักมาได้นะครับที่ 0837508998 ครับ 0837508998 ครับ หรือว่า 0953635548 นะครับ 0953635548 นะครับผมก็ ครับท่านดู ความเก่า ดูให้ชัดดูให้จำนะครับแล้วก็ สำหรับคนใหม่เนาะดูให้ชัดดูให้จำแล้วก็ ท่านไปเจอไปพบเจอที่ไหนท่านก็จะได้จำได้นะครับ นี่ครับคือของแท้แน่นอนนะครับ ครับนี่ครับมีหลวงพ่อเดิมครับแท้เก่าเก็บเข้มขังแน่นอนทันหลวงพ่อนะครับเพราะมีจุกต้น ครับสำหรับคนเก่าก็เขาก็ดูแป๊บเดียวเขาก็รู้แล้วครับ นะครับก็ศึกษาอย่างนี้นะครับ นี่สวยงามมากครับ ครับ สนใจทักมาได้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับโอเคครับจะดูด้านไหนบ้างครับมาดูด้านนี้ไหม มันใหญ่นะมันก็โคตรยากหน่อย ทำไงนะ ครับดูด้ามนะครับ รอยสบายถูนะ รอยสบายเก่าแต่ว่าบุ้งนะเขาว่าบุ้งนะคนนั้น ดูความเก่านะครับ นี่เห็นไหมครับขยายดูจัดๆ โฟกัสไหมครับ นะครับ ครับ อนุญาตครับเก็บครับ สนใจทักมาครับ ครับ นี้นะครับครับนอกจากมีหลวงพ่อเดิมแล้วเราก็มีนี่นะครับเราก็มี วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมและกุแตกพนมลอกนะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับส่วน หลายคนหลายท่านก็คงรับชมรับทราบมาหลายที่หลาย จากหลายสื่อนะครับว่ากุแตกพนมลอกของเราที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับแต่ว่า หลวงพ่อเดิมสร้างไว้นะฮะเพราะว่าซึ่งก็ กุแตก นะเขาก็ไปรื้อฐานไปรื้อฐานโบสถ์เพื่อจะบูรณะใหม่นะครับก็ไปเจอกุเนาะกุแตกเป็นพระของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ เป็นที่กระแสฮือฮานะครับ หลาย เรียนหลายสำนักต่างก็มา ชื่นชมมาชมบารมีของหลวงพ่อกันนะก็ต่างสรุปเป็นเสียงเดียวกว่าชัดเจนแน่นอนครับทันยุคทันหลวงพ่อนะครับบางก็เอาไปพิสูจน์เนื้อกันนะ เอาไปเข้ากล้อง 1000X เรียกว่าไปพิสูจน์ทาง หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เข้าช่วยนะครับโอ้ก็มี เนื้อที่ดูแล้วก็มีกระแสทองคำผ่านเนาะมีเนื้อมีความหลากหลายเป็นพระหล่อโบราณนะครับยุคโบราณเขาก็หล่อกันแบบ ชาวบ้านได้ศรัทธาเนาะศรัทธาว่าหลวงพ่อจะสร้างพระต่างก็มีข้าวของที่ มีค่ามีความสำคัญอะไรเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับพอคร่าวๆแล้วก็หลายคนก็คงจะได้ยินได้รู้มาแล้วนะครับ แบบงั้นถึงว่า เวลาเขาเหลืองเวลาล้างนะจะเหลืองเป็นสีทองนะครับ แต่ผมก็มีน้อยองค์ไม่ได้ล้างไว้ให้ดูนะครับไม่กล้าล้างนะครับเพราะว่าจะต้อง ทิ้งความเป็นกุไว้นะทิ้งกุทิ้งเก่าไว้ให้ดูเดี๋ยวมันจะจับนิ่งๆเนาะ เชี่ย นี่ครับนี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับธรรมชาติของพระหล่อนะครับจะต้องมียุบๆหลุมๆบ่อๆกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไปเห็น พระหล่อที่ไหนเนื้อเหลืองต่อยใบเปี้ย ผิวพรรณเลื่อมเนียนใสนะก็โอ้โห คิดหนักเลยครับนี่พระธรรมชาติพระหล่อจะเป็นไงครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระฐานสูง เป็นโซนนิยมแล้วกันนะฐานสูงฐานเตี้ยแต่นี่มีแต่ฐานสูงนะครับ ตาก็ชัดเนาะใบหูมี เห็นเท้าด้วยเนี่ยเห็นเท้าด้วยเนี่ยเห็นเท้าด้วย สวยงามครับทันยุคนะครับมีทองเหลือง มีทองคำไร้ผ่านนะครับแต่ทองคำนะครับ
วันนั้นพี่ก็เกือบไปพี่ตานั่นเอาสององค์อ่ะมันบอก
เห็นไหม มี รอยสบายโบราณให้นะครับทุกครั้งทุกอย่างครบครับถ้าสนใจทักมานะครับราคาย่อมเยานะครับครับการเล่นพระรุ่นนี้ก็มีเรามีหลายราคาเนาะหมายถึงว่าฐานสูงฐานเตี้ยแล้วก็พระปิดตา แล้วก็เป็นช่วงๆนะครับ พระองค์นี้กระแสจะปรับขึ้นเป็น แทบจะเป็นรายวันเลยครับ แล้วว่า ตอนเปิดกุใหม่ๆก็องค์ละไม่เท่าไหร่ก็พันก็มีนะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆทุกวันก็เป็นหมื่นกันเลยนะครับครับก็ ผมมีพอแบ่งปันนะครับเพราะว่าช่วงนั้นผมได้มาก็ตอนราคาก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับพอเป็นแบ่งปันได้นะครับทุกวันนี้ รู้สึกว่าราคาสูงนะครับครับเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกองค์หนึ่งครับก็ อันนี้เร็วๆเนี่ยครับนี่ครับปิดตานะครับปิดตา พระปิดตาก็ อันนี้ก็มีทั้งยันตื้นยันลึกเอาเดี๋ยว เอาข้างหน้าไปข้างหน้าดิอย่างนี้ ยันปิดตาเนาะพระปิดตาไม่ใช่ยันปิดตาพูดผิด พระปิดตาหลวงพ่อเดิมครับกรุเดียวกันนะครับกรุเดียวกันอยู่โอ่งเดียวกันไหเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ สีสันวันณะก็เหมือนกันเลยครับ สวยงามครับเป็นกระแตทองผ่านนะครับอันนี้ ก็จะเป็นลักษณะนะอันนี้หัวมนๆเนาะอันนี้แหลมๆเนาะเพราะว่ามีสองพิมพ์นะครับพิมพ์ เขาบอกว่า อะไรแล้วเนี่ย ยัน เรียบอันนี้ยันเรียบเห็นไหมยันเรียบก็ยันที่ ขูดไปลึกๆไปในเนื้อพระนั่นนะอันนี้ยันเรียบ อันนี้ยันนูนยันนูนก็จะขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม ยันเรียบ ยันเรียบยันนูน นะครับ เนื้อหาราคาก็เหมือนกันเท่ากันนะครับแต่ว่าราคา ไม่สูงเท่าฐานสูงนะครับราคาก็ย่อมเยานะครับสนใจ ติดต่อมาได้นะครับสำหรับกับผมณรงค์ศักดิ์ ดูแจ่มสวัสดีครับ